เอากาแฟเราขึ้นก่อนเลยนะเอา
เปิดไปก่อนเปิดไปก่อน
อีห่าหูวิ้งอยู่เลยแล้วยังแบบคือทุกอย่างยังนุ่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 งนึกออกป่ะหู
ขึ้นรอพี่ว่าพี่จะลงมาไหม
เออใช่ยังไม่แน่ยังไม่แน่
ไม่ตอนแรกอะบอกพี่เป๊ก
ขนลุกเลยอ่ะ
ลองดีนะ
แล้วว่าวันนี้พี่เป๊กจะลงมาไลฟ์ไหมเพราะด้วยสถานการณ์อะมันพังพินาศ
เออ
ใช่มันไม่ค่อยโอเ
อุ้ย
เราก็เลยบอกว่าถ้าพี่ไม่ไลฟ์ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราคุยกับลูกค้าว่าไม่มีพี่ถ้าใครไม่อยากแบบไลฟ์แล้วเราก็คืนเงิน
ค แล้วแม่ข้างในแม่ยังเป็นแบบฮีทอยู่เลยอ่ะแล้วแม่ก็เอากาแฟขึ้นมาแล้วแม่บอกว่าอุ้ย
อุ้ย
อุ้ย
พัดตกไป
อย่าลดสถานะวันที่น้องอย่าลำบาก
แล้วแม่ก็ถือซองกาแฟอย่างเงี้ย
นั่งดี
เออ
แล้วแม่ก็ถือซองกาแฟอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็ปากคว่ำนิดนึงอ่ะแล้วคนที่ต้องบรรยายสรรพคุณกาแฟคือใครอีฉันก็เลยไม่รู้ยังไงก็พูดได้แต่ความหวานมาจากหญ้าหวานแต่ว่าเราใช้ครีม
ความนัวความนัว
ครีมเทียมไม่รู้มาจากอะไรก็คือครีมเทียมมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นจริงๆเขาต้องพูดว่าอะไรอ่ะ
ความนัวมาจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นฉันก็เอ๊ะทำไมมันอะไรตึงๆวะฉันก็เลยเข้ามาอยู่หน้า
กึกกักกึกกักไปหมด ไลฟ์
แล้วก็โดยยังไม่รู้อะไรแต่ว่าพอสักพักหนึ่ง เข้าใจแล้วล่ะ
ไม่แล้วอาจารย์ชาวเน็ตอะทับถมฉันอีกบอกว่าไม่สนุกเลยวันนี้ตึงมากก็มันตึงคือแบบให้ทำยังไง
โอ้โห ว่าเป็นไงได้ระบายแล้วว่าเป็นไง
อ๋อระบาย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 โอ้เธอแล้วฉันขับรถมาฉันก็กด
ดีใจด้วยดีใจด้วย
คือมันจะกว่าจะจระบีได้เธอเข้าใจปะแล้วเธอก็บอกไม่สนุกวันนี้ตึงมากตึงมากก็ไม่ขับรถกลับมาดำเนินรายการเองล่ะก็แต่เธอรู้สึกมันตึง
ถ้าดู
พี่ยังตึงอยู่เลยไหม
ฮะ
พี่ยังตึงอยู่เลย
จะ
แต่ว่า
พอเธอ
อ๋อ
อ๋อ
ใช้สวิสแลบใช้สวิสแลบมาสกอร์
มาสคอมาสคอ
เนี่ยกัดเล็บแล้วอ่ะเนี่ย
แต่ว่าวันก็ลูกค้าก็ยังคงมากันอย่างหนึ่งแน่นนะก็ขอให้ทำให้
ยังเหมือนเดิมยังเหมือนเดิมยังมีเหมือนเดิม
โปรฟ้าผ่าโปรฟ้าผ่า
โปฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าฟ้าผ่ายังกดได้เหมือนเดิมนะครับ
2,635 บาทโปรฟ้าผ่านะคะ
แรงบันดาลใจของโปรฟ้าผ่าคืออะไรคะคนคิดน่ะ
อยู่ดีทำไมพ่อถึงคิดขึ้นมา
ฟ้ามันผ่าไง
ฟ้าผ่าใครคะ ผ่าแบบไหนลักษณะอ๋อเมื่อกี้ฝนมันตกหนักฝนมันตกหนัก
แว่นคำใดนะน้อง
เอ้ย อย่าหัวเราะดังสิ ก็เลยได้เป็นโปร
โปรฟ้าผ่ามีอะไรบ้าง
มีไม่อีกละมา
อีกรอบหนึ่ง
เอาอีกแล้ว
ก็คืออันนี้นะจ๊ะ100คนแรกที่จะได้แหละเนาะ
จ้า
ก็จะเป็น hair tonic ของเขาขนาดใหญ่2ขวด
จ้า
แชมพู2ขนาดใหญ่เลยนะคะ
แชมพูขนาดใหญ่ด้วยนะ
ใช่ครีมนวดอีก2แบบนี้แล้วก็เวลาเราเดินทางเอา
จ้า นี่ได้เล็กด้วยเนาะ
hair tonic พกไปอีก
ขโมย
หนึ่ง
1แล้ว
อยู่ในน้ำชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
ไม่ต้องไป
ครบ
อยู่ในไหนพ่อห้องน้ำเนาะ
ห้องน้ำ เพราะโปรฟ้าผ่าเลยนะสระผมเสร็จย้อมผมด้วย
มีย้อมนี่เอายกย้อม
อ่ะ โปรฟ้าผ่าเนี่ย
ย้อมผมด้วยทรีทเมนต์ด้วย
ผมอาจจะร่วงทั้งหัวได้เอานี่ไป
เยี่ยรีบซื้อ
เดี๋ยวหัวร่วงทั้งหัว
อ่ะเดี๋ยวกูฉีดตัวเองเลยเฮีย ฟ้าผ่า
นั่นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
นะนี่ไงเห็นไหม บอกกี่
เนี่ย 3
อย่างน้อยอย่าง
ทีแล้ว
วันดี 4 วันไข้
เนี่ยพี่เป๊กใช้อันนี้
3
กู
เสร็จแล้วพี่
วันดี
บอกยัง
เป๊กก็นั่งตรงนี้แล้วพี่เป๊กก็บอกพี่ยาว่าอย่างน้อยก็มีผมอยู่ข้าง
4 วันขึ้นขึ้นลงลง นี่ก็เพิ่ง 5 โมงเย็นนะ ตอน5 โมงเย็น
ๆผมพยายามแล้ว
เขาเพิ่ง5 โมงเย็น
แล้วมีเข็มกัดด้วยนะจ๊ะ
ใช่มีเข็มกลัดและมีเสื้อซึ่งมีแค่100ตัว
บอก
ซึ่งมีแค่100ตัว
จ้า
จาก 7,000 กับ 8,000 นะ
พวงกุญแจ
อืม
ตอนนี้วันนี้เหลือ
จ้า
2,635 บาท
ใช่
ทุกคนถ้าเกิดว่าไม่ได้โอนแล้วไลฟ์ลงไปซะก่อนเนี่ยตะกร้านี้ก็หายไปแล้ว
มันดีดนะ
นะจ๊ะก็คือว่ามันได้ของเยอะเกินไงเพราะเดี๋ยวเจ้าของผลิตภัณฑ์เขารู้ตัว
ใช่
นี่ถ้าเป็นหุ้นส่วนกูด่าแล้วนะเนี่ยเอาโปรมาให้ขนาดเนี้ย
ทำไมอีกอะเอาไม่เอาอีกคุณเป็นหุ้นส่วนที่น่ารักหน่อย
ลดเยอะลดเยอะลดเยอะ
เขาได้กำไรใช่ไหม
ได้
มัน
เขาได้
แหละ
เสียงแม่งด่ากว่าอีห่า
กำไรใช่ไหม
ฉันว่ามันเป็นอะไรที่แบบเขาอยากให้คนได้ใช้มากกว่า
ขยับมาขยับมา
อ่า
พี่หน่วงเขาลิสต์แล้วได้
ย่าไม่ได้กำไรหรอก
ออย
อ๋อ
หุ้นส่วนป่วย
หุ้นส่วนป่วย
อย่าทำช็อกโกแลตนะ
มีลูกเพจ
วันนี้เราอบอุ่นกันมากเลยนะ
ครับ
นั่งบนโซฟาแบบ
มาให้กำลังใจ
ในการให้กำลัง
อุ่น
มีลูกเพจถาม
ใจ
พร้อมให้กำลังใจครับ
ว่า เสื้อพี่หน่วงเนี่ยขอสกรีนเปลี่ยนเป็นจากพี่หน่วงเป็นหน่วงไม่เกี่ยวได้ไหม
ให้ออกตัวเหรอออกตัวเหรอ
แห้ง หัวเราแห้งๆหัวเราดรายกันหมดเลยออกตัว
วันนี้หัวเราะแปลก
เป็นหน่วงไม่เกี่ยวได้ไหมก็คือว่าอยากจะกดตะกร้ารวบไปเลยเพราะว่าโปรนี้เป็นโปรพ่อใหญ่สัญชัยเขาคิดเมื่อกี้แล้วพี่ออยเขาก็จัดได้แค่100เซต
ๆครับ ครับ
แล้วจาก 7,000 กว่าเหลือแค่ 2,000 อ่อนๆน่ะรวบไปก่อนเลย
เอาไปเลย
แต่เอาไปให้แบบว่าท่านผู้หญิงอะไรต่างๆที่ว่าไปเราไปงานวันเกิดไปงานปีใหม่เขา
เมื่อกี้
พ่อชอบคำพูดไง
เมื่อ กี้ เราพูดคุยกันนะคนไปถึง
จ้า
20,000 แล้วนะ
ใช่ไหมล่ะ
คนใส่ใจกันจังเลยช่วงนี
แต่ว่าก็ต้องได้ของไปใช้ด้วยนะเพราะว่าราคาดี
้ ใช่ มีอะไรอีกดีกว่ามีอะไรอีก
ถ้าไม่เอาตะกร้าใหญ่เนี้ยไปตะกร้าของใครของมันคือถ้าเน้นเรื่องสระทุกวันทุกวันไล
อันนี้เนาะแบบ
สะ
โอเขาก็เด่น
ใช่เป็นโปร
เพราะ สองสูตรนี้แหละเอาไปสูตรมะกรูดอันนึงทางที่พี่อ้น
นี่มะกรูดกับอัญชัน
เป็นโปรเบาๆกันบ้างนะคะแต่ว่าปริมาณได้แบบอักๆอันนี้คือมะกรูดนะคะของพี่หน่วง ของอาจจะพี่หน่วงเป็นพรีเซนเตอร์อยู่ติดขอบขวดนะคะ
ทำไมอ่ะถ้าพูดพี่หนุ่มแล้วต่อเขาจะว่า
ไม่ว่า
อ๋อ
ก็คนเขาเรียกกันพี่หน่วงไงแล้วเหตุผลที่มาจากพี่หน่วงเกิดจากอะไรนะ
เขาก็ไม่รู้หนุ่มไหน
เพราะว่าเขาแบบบรรยากาศหน่วงอย่างนี้แหละ
เขาก็เลี่ยงคำ เลี่ยง
ใช่ใช่เนี่ยความรู้สึกแบบนี้เลยแบบนี้เลยครับ
หน่วงหน่วง แบบวันเนี้ย
แบบนี้เลยคร
ตอนั 5 โมงอ่ะ
บ
จ้ะ
อืม
แบบว่าหน่วงเงียบอีกแล้ว
เขาเรียกว่าหน่วงหน่วง
ผมมาวันแรกด้วยครับผมมาวันแรกด้วยครับ
เขาอยู่ทุกวันไหมแคนดี้
ไม่เป็นไร
แอน
อยู่ตั้งแต่
เมื่อวานก็
ดู
เมื่อคืนแล้วนะ
อยู่นะ
ว่ะ
นี่แหละค่ะเป็นเซตเล็กๆก่อนนะแล้วก็กดตะกร้าง่ายๆตัดสินใจได้ง่ายค่ะมีแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะรวมถึงทรีทเมนต์เป็นกระปุกนะไม่ใช่ซองด้วยอักๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มีอัญชัน
ครีมนวด ใช่ค่ะอันนี้อัญชันนะคะคุณแอนทองประสมนะคะอัญชัน
ตะกร้าฮอตแล้วนะครับตอนนี้ตะกร้าฮอตแล
คุณ จากหลักร้อยเหลือหลักสิบ390เหลือ82รวบไป
้ว
วัน
ค่ะ
ลบไปครั
นี้
บ
วันเกิดแอร์นะ
ครับ
แอนทอง
วันนี้วันเกิดแอร์นะ
พี่แบบพี่แอน
อุ้ยเพราะ
ใช่
อายุครบ 104 แล้ว
ฉะนั้นทุกคน
ยังมั้ง
ร่วมเลยร่วมเลย
แอนทองแอนทอง
ทุกคน Happy Birthday พี่แอน
พี่โทรหาแอนหน่อยเร็ว
Happy birthday to you
พี่แอ น
ออย
Happy birthday
ใครแชร์ลิงก์ไปให้พี่แอนหน่อย
โทรแอร์นะ มีโปรเพิ่มฟ้าผ่าแอนหน่อยไหมฟ้าผ่า
ฟ้าผ่าอีกแล้ว
เอาอีกแล้ว
แอน
พ่อ100ตะกร้านี่ยังไม่พอได้
โทรหาแอนแล้วพี่โทรหาแอนหน่อย
พ่อแจกฟ้าผ่าไปทั่วเลย
พ่อโทรหาพี่แอน
ไม่ติดฮะ
เอ็กโท
แล้วเดี๋ยวเขาก็ถ้าเป็นอ้นโทรแล้วเดี๋ยวมันเป็นคำหยาบเข้ามา
ฮะ
อ๋อเดี๋ยวเขาทักทายแบบ
ทักทายเป็นแบบ
โทรศัพท์พี่
แล้ว
เดี๋ยวคำแรกที่เอ่ยอะเนาะ
มันจะฟ้าผ่าไง
ถ้าเป็นเบอร์อื่นอะ
ก็อย่าเพิ่งเปิด speaker โทรไปพูดเพราะๆนะจ๊ะอย่างนี้
เออได้ไหมล่ะ
ไปพี่เป๊กโทรดีกว่าเพราะว่า
โทรศัพท์พี่อยู่ไหน
พี่เป๊กพี่เป๊ก
ไม่รู้อยู่ตรงโต๊ะตรงแรก
มาแล้ว
คุณแอนทองคุณแอนทองวันเกิด
รหัสหน้าจอเลขอะไรคะ
ไม่เพราะว่าพี่จำได้เพราะว่าวันเกิดพี่กับวันเกิดแอนติดต่อติดกันเลย
ติดกัน31กับ1
ใช่1 พฤศจิกา ครบ 49คุณแอนทองครบ49ขวบ
ส่งเค้กไปแล้วเหรอ เมื่อเช้าแซวพี่แอนไปทางแชทบอกว่าพี่แอนยังมีแรงเป่าเทียนปะคะบอกเฮ้ยฉันมัน marathoner นะเว้ย
นี่ เก่งเนาะ
เขาก็มีแรง
เก่งอ่ะ 49 แล้วอ่ะก็วิ่งมาราธอนไง
เก่งเหรอ คุณก็ 49
ไม่วิ่งมาราธอนไง
อ๋อ
คุณสะเทือนถึงตรงนี้ด้วยอีป้านี่ก็49
เก่ง
แม่ก็
เท่าเหรอ
เข้ากัน
เท่ากันใช่
เท่ากับธัญญาเหรอ
พี่ตุ๋ยเท่าพี่ธัญญา
ใช่แล้วเจอไหมโทรศัพท์ โอเคค่ะ
ระหว่างนี้กดไปได้เรื่อยๆเป็นของขวัญวันเกิดให้พี่แอนหน่อยนะเพื่อจะได้
ใช่ ชิ้นละ 82 บาททุกคนอัญชันกับมะกรูดนะคะ 82
โอ้ พี่แอนไม่มาก็เหมือนมา
ราคาดีเวอร์
ถูกค่ะ
เร็วกว่าจะพ้นวันใหม่แล้วพอวันใหม่ก็ไม่ใช่วันเกิดพี่แอน
จัดเลย
มันไม่
แล้ว
ใช่
balance ไม่ดูภาพบ้างเหรอ
อ๋อมันเอียง
เอียงเอียง
โอเค
ครับโอเคขอโทษครับ
อื ม
ขอโทษแทนทุกคน
ผมขอโทษแทนทีมงานด้วยครับ
อืม
นี่เขาบอกเขายกเซ็ตไปสระผมแล้วเนี่ยเห็นไหมก็ราคามันดีน่ะ
ใช่ไหมล่ะไปสัตว์ที่ไหน รวบไปซื้อให้พ่อให้แม่ก็ได้เอากงอาม่า
อะไรนะคะมีคนบอกใส่เสื้อคู่เหรอคะ
อ่ะ
อ่ะอุ้ย
อุ้ย
มันพอดี
คอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์จากชาวเน็ต
หาเรื่องนะน้องเอ้ย
ขอโทษครับ
เอ้าแล้วทำไมถอดกันนะเมื่อกี้ใส่ปะยังไม่ได้ใส่หรอไม่ได้ใส่หรอ
ไม่ได้ใส่
ไม่ได้ใส่ครับ
ไม่ได้ใส่
คือก็ไม่ได้ถึงกับขนานแต่ว่าก็ไม่ได้ว่าจะบรรจบว่าวันนี้เข้าใจไหมล่ะทุกคนอะไรไม่ได้อยากจะใส่ใจอ่ะ เข้าใจยังเงียบไปหมดแล้วฉันก็ต้องพูดเรื่อยๆ
เดทไปก่อนเดทไปก่อน
เดี๋ยว ยังไม่ได้เด็ดไม่ได้เดี๋ยวมันวิ่งในหูพ่อพ่อพูดเรื่อยๆก่อนให้พ่อร้องเพลงหน่อยเนื่องในวันเกิด
อ๋อเหรอไม่ได้เหรอ
ร้องเพลงร้อง
พี่แอน
เป็น
เพลง
พ่ออยาก
แบบว่าเพชร
ล้าง ออก
โอ้โห
อ๋อพ่อก็คือว่าวันเกิดเขาแต่ว่ามันเพลงเป็นเรื่องตัวเองยังไง เห็นเธอซึมบ่อยๆฉันก็เลยกลอยกลอย
โอ้โถ คนดูดูออกอะเนาะ
จะปล่อยเธอไว้ได้คนดูดูออกกันเนาะ
ว่าเห็นเธอซึมบ่อยๆไงคนดูดูออก
ล้างให้ใจ
ใช่ไหมจ๊ะทุกคนดูออกใช่ไหมจ๊ะ
หมด จด
ไม่อยู่
ลบให้เขาจางไป
แต่คันนั้นว่า
หายโทรศัพท์ใหม่
หน้าสิวหน้าขวานก็ยังทำหน้าที่ของตัว
โทรศัพท์หายนะ
อย่างดีที่สุด
เองนะ
เดี๋ยวมีเรื่องใหม่ไง
มาก
ใช่เพราะว่ารับลูกค้าไว้แล้วนะทุกคนยังไงทุกคนก็อยู่ในไลฟ์ตลอดตลอดแล้วกันเป็นกำลัง
ไปหามาก่อนเร็ว
โทรศัพท์หาย
ใจ
ค่ะ
ให้กับ
กลัวมีเรื่องใหม่แสดงว่าในโทรศัพท์มีอะไร
หายมีเรื่องใหม่นะ
ไม่มันหายตั้งแต่เมื่อคืนหรือเปล่าคะคุณเป๊ก
อุ๊ย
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 อ้าว
อ๋อ
หน้ายึดลูกเอ้ย
น่ายึดเลย
ผมไปห้องน้ำได้ไหม
หน้ายึดหน้าเกร็งมากเลยลูกเอ้ย
ได้ สวิสแลบหน่อยไหม
เอาตึงยังไม่ทันทาก็สวิตแลบแล้ว
สวิตช์แบบเลย ไม่พ่อวางไว้ไหนอะคะ
โฮนค่ะทาโฮนเลยอะโฮน
ค่ะโอ้ขอบคุณค่ะ
โหนโหนโหนพ่อโหน
โฮนทาสิ
พ่อยิ้มกุ้มกลิ่มมากเลยใน2 ช่วง2 ชั่วโมงเนี้ย
แต่ทุกคนน่ารักมากเลยอ่ะ
เยอะเหนื่อยมากเลย
เข้ามาอยู่อย่างเนืองแน่นนะ
ใช่ค่ะ
เข้ามาให้กำลังใจเอาพ่อทาเซรั่มแล้วเพื่อน
โฮนทาเซรั่มหน่อยโฮน
ค่ะเซรั่มเซรั่ม
เอาโหนโหนโหน
2กระปุก
อันนี้ใส่
ละ
499
อะไรน้องผมหรือหาอะไรงงไปหมดแล้ว
อันนี้หน้าอันนี้
ได้
หน้า
หน้าโฮนโฮน
โฮน
ผมหรือหมา
หรือพี่จะทาหัวก็ได้นะถ้าพี่อยากทา
วิ
ไม่ได้ ทาหน้าทา
โทรศัพท์พี่อยู่ไหนอะ
ไม่แม่แล้วถ้ามีใครจ้างพ่อไปเป็นพรีเซนเตอร์แล้วพ่อจะไปอยู่สตูถ่ายโฆษณาให้เขาได้ยังไง
หน้า
ไม่ไปหรอกไม่ไป
ไม่ไปเนาะ
ถ้าเขาอยากจ้างพรีเซนเตอร์ทำไง
ได้ไหมคะ
ได้ไหม
ตัวละ 70 ล้าน
10 ล้าน 10 ล้าน
ก็ไป
พูดอะไรก็พูดเลยเนาะสี่บรรทัดติด
ยอมพูดหมดทุกอย่าง
พูดอะไรก็พูดเลยเหรอ
สวัสดีครับผมสัญชัยอย่างนี้เลย ถ้า10 ล้านโอน
ใช้ทุกวัน
นี่ไหมผมยังไงฉีดแล้วโหดำปั๊บเลย
เห็นไหม
โทรศัพท์เจอละเจอละโทรศัพท์
อ๋อเราต้องอยู่ตีว่ะ
ส่งมาไม่รู้ข้อความเลย
เอออ้าว
แล้วตัวใหญ่ด้วยเรื่องของเรื่องตัวนี้มัน
ตัวใหญ่มากค่ะ
พ่อใส่แว่นดิครับมัน
อ่ะแว่นไหมอ่ะ
ไม่ลงมากลับไปแล้วไม่เป็นไร
อ๋อ
เขารีบกดเลขเขากลัวเราจำ
เขาบอกว่าถ้าจะไปทำตาได้
แคนดี้
ครับครับผมทำอะไร
นะ
เอาเหรอ
อีกครับผมยังไม่ได้ดูอะไรเลยทุกคนเป็นพยานไม่ได้ดู
แอบดู
ผมรู้ผมเห็นองศานิ้ว
ค่ะ
แต่ผม
เราแบบไปจ้องเราทำเป็นมองคอมเมนต์ตรงนี้
แต่ไม่แอบไปเปิดของพ่อดูหรอกฮะ
ให้ใช้หางตาน่ะ
ใช่ดูว่า
จะเจออะไรฮะ
แต่พ่อใส่ฟิล์มกันเสือกนะคะเนี่ย
เจออะไรฮะ
เออใช
แทบม่องไม่เห็นเลยฮะ
พ่อฮะเอียงมาทางซ้ายหน่อยฮะ
มาใส่ใจ
พ่อฮะ
พ่อฮะเอียงทางซ้ายนิดนึง
ยังไม่ได้น้องเดี๋ยวเป็นอีกเรื่องนึง
คือ พอ
เดี๋ยวเรื่องเสี่ยง
ความวัว
อีมานี
ทำไมมือสั่น แคนดี้มือสั่น
ผมมาวันแรกครับทุกคนเห็นใจผมด้วยค่ะ
โอ้ระหว่างนี้ที่เรารอที่คุณพ่อโทรหาพี่แอนนะคะลูกค้าที่เป็นร้าน
ครับครับ
แอนเยอะมากเลย
สังฆภัณฑ์นะคะที่จะขายเครื่องสังฆทานรบกวน confirm เรามาด้วย
มีเหรอ มีเหรอ
อย่าหายไปนะคะ
อ๋อ
ใช่เพราะว่าเราต้องการผลิตภัณฑ์ที่เป็นแบบหลากหลายนะคะใช่มา
เหรอมาด้วยเหรอ จัดเซตเหมือนกัน
ใช่มาถามราคาแล้ว escape ค่ะ อ๋อพี่มีพิรุธตั้งแต่อันแรกเลยอยู่แล้วค่ะวันนี้มันไม่เหมือนทุกพี่
ค่ะพี่อ้นเป็นตะคริวค่ะ
มีเสียงฮือฮืออยู่ข้างหูนิดนึงนะครับ
ไม่ตอนแรก อ้นบอกว่าเออวันนี้ลูกหาพ่อมาไหมก็ถามแอนดีไหมมาเราตามพี่เอกกี้ไหม
ถามพี่เอกกี้ไหมพี่เอกกี้มาแหละพี่เอกกี้ชอบพ่อให้คือถ้าพี่เอกกี้นั่งอย่างน้อยๆพ่อจะได้จับได้ล้วงอะไรได้อย่างเงี้ยเหรอ
เหรอ
ใช่ล้วงพี่เอกไงเพราะพี่เอก
ใช่
เขาถวายตัวได้
อ้นกลัวอยู่คนเดียวก็เลยโดน
นี่
อา
วันนี้
ไง
ตุ๋ยเลยโดนจับ
ก็เลยลงมา
อยู่
ลาก
ที่เราเลย
ด้วยอยู่
เลย
ครับอาตุ๋ยเดี๋ยวเราอยู่ด้วยกันครับ
ด้วยอยู่ด้วย อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน
แต่ว่าก็เกรงใจเฮียเอกไงเพราะเฮียเขาตอนเย็นแล้วไงแล้วฝนตกเนาะ
ฝน
ใช่
ใช่ไหมเฮีย
ตกหนักเลย
แล้ว
ต้องมา
วันนี้
บ้านอยู่ในเมืองเลยอ่ะพี่เอกกี้อ่ะ
ใช
ใ
่
กดได้เรื่อยๆนะครับทุกตะกร้าวันนี้พิเศษเฉพาะในไลฟ์เท่านั้นคือถ้าลงไลฟ์คือตัดเลยทันทีเพราะฉะนั้นอย่ารอช้ากดทิ้งค้างไว้แล้วโอนด้วยพูดได้ไหมคำนี้
ช่ ใช่
แล้วทำไมถือมือถือแช่อยู่นานแล้วล่ะน่ะ
โอนได้ไหมโอนได้
เออทำไมไม่โทรสักทีอ่ะ
เออเธอ
มัวแต่แวะ
เคลียร์อะไรอยู่อ่ะเคลียร์อะไรอยู่อ่ะ
แม
ไม่เห็น
่
เคลียร์ใครอยู่
จริงๆเลยไม่มีเคลียร์ผมได้ผมรู้เลย
หาเบอร์ไม่เจอตกลงไม่โทรแล้วเนาะ
ไม่เดี๋ยว
เออ
ไม่โทร
เออเดี๋ยวค่อยโทรค่อยโทร
เอาไม่โทรเลยก็นี่ไงคนทุกคนจะได้
รอ Happy Birthday
เป็นช่วง
birthday
รอ
เวลา
เป็นพ
Happy
เขาด้วย
รีเซนเตอร์
Birthday
เป็นช่วงเวลาไดโอ
ไลโอ เราจะได้โทรแอน
เอาก็นึกว่าพ่อหาเบอร์พี่
เจอแอนไหนแอนมากเลย
อ่ะโทรสิโทรสิ
หนูเอาเบอร์ให้พ่อโทรไหมล่ะ
เออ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 ใช่
ไม่ต้องอ่านออกเสียงออกมานะ
008
ว่าเดี๋ยวอ่านออกเสียงออกมาแล้วใช่เลขนี้ไหม
แล้วทุกคนโทรหาแอนหมด
เป็นพันสาย
ข่าวอ๋ออันนี้
อ้าว
ไป
จบข่าววันนี้กดให้พ่อเลย
ไม่ก็ให้พ่อโทรจากเบอร์พ่อ
ก็เอาเครื่องพ่อไงแล้วก็กดให้พ่อ
ต้อง นั้น
อย่าไปตัด
โอ้เอียงด้วยเอียงด้วย
แล้วตอนพ่อกดพ่อก็ไม่ต้องทวนเลขออกมาดังๆนะคะ
กลัวไม่
หนู
ช่วงนี้มันน่ากลัว
เธอกดให้เลยแคนดี้เธอกดให้ก็ได้
ช่วงนี้ข้อความมันน่ากลัว
เขาเนี่ยเขาเอียงออกเพราะหนูว่าสปายเขาสปายพี่ย่า
อ๋อเขาเอียงหลบแต่ว่ากล้องนั้นเขารับอยู่นะ กล้องนั้นเขารับจออยู่นะ
เดี๋ยวพี่ว่า ไลน์ไปให้แอนโทรกลับดีกว่า
เอาไหมอ่ะ
เอาเผื่อเขาทำอะไรอยู่
ไม่แต่พี่แอนเขาเป็น
ก็ลองโทรไม่เป็นไร
พิมพ์ไปบอก
คนตอบช้านะพี่
ไม่ใช่ไง
โทรเลยพี่กลัวอะไรแอน
ไม่ได้กลัว
กลัวแอนด่าเหรอ
ไม่ได้กลัวไม่ได้กลัว
ด่าเรื่องอะไรหรือไม่มีเรื่องอะไรให้เขาด่า
งั้นหนูโทรจากโทรศัพท์หนูไหมคะ
โทรหาพี่เอดีกว่าไหม
โทรเลยอ่ะ
โทรเลย
โทรหาพี่เอ
โทรเลย
พี่เอวันเกิดวันนี้พี่เอเกิดวันนี้
ไม่ใช่หน่วย
โทรแอนโทรแอน
ไม่ใช่พี่เออนันต์นะ
โทรหาพี่เอไหน
พี่เอ
เอพี่แอน
อ๋อ
โทรแอนก่อน
อันนั้น
ไม่จะโทรหาใครก็โทรหาสักคนนึงก่อนนะไม่ก็โทรสักทีไง
งั้นโทรหาแกน
เดี๋ยวพี่เอจะด่าว่าทำไมไม่โทรหากู
โทรนะโทรเนาะ
โทรเลยโทรเลยโทรเลยจะได้ happy
โทรเลย
Happy birthday เขาไง
birthday ใช่ค่ะ
ระหว่างนี้ขอบอกว่าตัวนี้หอมมากนะคะ
หอมจริง
มะกรูดอันนี้มะกรูด
หอมทั้งมะกรูดทั้งอัญชัน
อัญชันก็หอม
หอมมาก
82 บาทนะทุกคนชิ้นละ82บาทนะคะทั้งอัญชันและมะกรูดค่ะ
โอ้จริง
บำรุงผมไปด้วยบำรุงหน้าไปด้วย
พี่ไลโอซื้อเวลาเท่าไหร่
อ๋อเขาต้องวิ่งเขานอนนะ
ชั่วโมงกว่า
ชั่วโมงครึ่งนะคะพี่ไม่แล้วตอนแรกอุ๊ยคุณ
ออย
หรือ
แอนมาตอน
พอดีว่าอยู่ในไลฟ์แล้วพี่เป๊กเขาอยากคุยกับลือตอนนี้ไลฟ์ไลโอพี่ออยอยู่จ้า
เปิด speaker เปิด speakerphone อยู่บอกด้วย
ใช่แล้วคันนี้ว่าพี่เป๊กคิดถึงหรืออยากจะให้ไป birthday หรือสักนิดนึงอะจ้า ค่ะค่ะแป๊บนึงนะพี่
เดี๋ยวเอาไม้เดี๋ยวนะเอาไม้นะ อ่ะคุณแอนทอง
วันเดียว
แอน ได้ยินเปล่า
ได้ยินค่ะ
Happy Birthday โอ้โหพูดเฉพาะเชียว
ออกสื่อออกสื่อ
เราไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอคะ
ใช่ค่ะคุณแอนอ่ะพี่เป๊กอยู่นี่
Happy Birthday พี่เบิร์ดพี่เป๊ก
อ้าวแอน Happy Birthday ด้วยนะ
Happy Birthday to you ย้อนหลัง1 วันนะคะ
ลืมวันเกิดพี่ใช่ไหม
ใช่ไม่ได้ลืมแต่ก็รู้พี่ไลฟ์อยู่พี่คงไม่สนใจแอนหรอก
ใช่ไม่ได้ลืม
ใช่ไม่ได้ลืม
ไม่ได้เกี่ยวกับว่า
พี่เป๊กแหมเดี๋ยวนี้ไปไกลแล้วนะ
ไปไหนแล้วฟ้าผ่าวันนี้ไม่เห็นเหรอ
ขอโทษครับ
ไม่เห็นทำไมอ่ะ
เอา
เอา
หรือเดี๋ยวอ้
ยังไงอะใคร
ให้เล่าไหม
วส่งแผ่นป้ายให้
จะบอกอะเอาแล้ว
ให้เล่าไหม
เดี๋ยวอ้ว forward แผ่นป้ายให้
ใครจะเป็นคน ยังไงอะ
ห้ามพูดอันอื่นนะทุกคน
ห้ามพูดแพลตฟอร์มอื่นนะ
แอน Happy Birthday นะน้อง
พี่แข็งแรงแข็งแรงนะ love you
เหมือนกันนะจุ๊บ
เดี๋ยวฟ้าผ่า
Birthday นะ
นะวันหลังอ่ะ
โอเค
มาเลี้ยงวันเกิดแอนด้วยนะ
ได้เราเลี้ยงด้วยกันหายคนละครึ่งหายกันนะ
เอา
อ๋อแล้วมีอะไรติดค้างอ่ะ
หายกันนะ
ฝากคิดถึงพี่ด้วยนะ
ได้เลยได้เลยครับได้เลยค่ะพี่เป๊กขอบคุณ
โอเคจ้า
นะคะ
Happy Birthday นะคุณแอน
Thank you ธัญญา
จ้า
จ้ายาย
จ้า
เดี๋ยวอ้วจะ forward แผ่นป้ายอะไรให้อูลือดูนะ
Happy birthday ค่ะ
เดี๋ยวเล่าเรื่องปูมหลังปูมหลังให้หน่อย
หรือเดี๋ยวอ้วจะกด
อย่าตะกุกตะกักอย่าตะกุกตะกักอย่าตะกุกตะกัก
เอาวาง
นางไม่ได้อยากรู้
นี่จะแพร่ภาพทำไมเนี่ย
แค่ภาพ
แพร่เผย
แพร่เผยชอบคำว่าแพร่เผยน่ารักอ่ะ
แผ่เผยแผ่เผย
แพร่เผย
ครั้งแรกในเมืองไทย
ในการ
ตั้งแต่กูเกิด
แผ่เผย
แพร่เผย
มาในเมืองมนุษย์กูเคยได้ยินเขาแผ่เผยครั้งแรกวันนี้
ก็เกิดมา40 กว่าปีได้ยินคำว่าแผ่เผย
เออมันเลิศจริง
นี่แล้วเมื่อกี้พี่ถามว่าอะไรนะไลโอทำไมนานจังใช่ป่ะ
เออพี่พูดสิ
ๆอีก 10 นาที
ไลโอคือ
เขาเหมาเรามา
เขาแบบว่า rich มาก
เขาลิช
เหมามาแล้วตอนแรกพี่อ่ะจะรับเฉพาะชั่วโมงชั่วโมงครึ่งจำได้ปะ
อืม
บอกว่าจะรับแต่ชั่วโมงครึ่งนี่ไงไลโอเจ้าแรกๆ
มาแล้วนี่ไงเออ
พี่ออย
เลย
ปรบมือค่ะ
จะใครล่ะจะใคร
เขา
ไลโอ
สนับสนุนเราเข้าใจไหมกลัวว่าไลฟ์เราอ่ะมันจะแห้ง
น่ารักมาก
มาเลยชั่วโมงครึ่ง
แห้งเกิดเลยมึงตอนนี้
มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องไลฟ์แล้วล่ะมันเรื่องชีวิต life my life
เราเลือก วัน เลือกวันถูกด้วยไง
เพราะว่าอาตุ๋ยโอ้นี่นะอีกไม่นานน่าจะต้อง
อะไรจ๊ะ จ๊ะอะไรจ๊ะ
ยังไงครับ
รู้สึกเขี่ยเข้าเรื่องบ่อยมาก
อยากจะนี่รู้สึกว่าเขียนให้ดีขึ้นแต่ว่ามันแย่ลงหรือเปล่า
อีกไม่นานก็จะต้องยังไงกลับเหรอ
แย่ลงเยอะคอเหี่ยวเยอะเลย
มันแย่ลงเหรอ
พวกเราดูพยายามกัน
ไปเอาไอ้นั่นมา
มาสคอมาแปะเหรอแต่ขออีก 10 นาทีกับตะกร้าของไลโอเพราะ
มา ตึงไว้
ได้ไหมล่ะได้ไหมล่ะเออไม่ได้
เดี๋ยวลงไลฟ์แล้วราคามันไม่ได
ใช่
้
แล้ว
ทุกคนที่กดไว้นะจ๊ะอย่าลืมนะคะยืนยันออเดอร์กดจ่ายเงินนะคะจะได้ราคาพิเศษสุดๆกับโปรวันนี้นะ
อยากได้ตัวไหนเซรั่มก็1 แถม 1ไปเลย
โป๊เป๊กฟ้าผ่าเป๊กตัวฟ้าผ่า
แล้วก็เล่นตัวเอง
หลังๆเล่นเองหลังๆเล่นเอง
เออแล้วก็มาว่าฉันกับพี่ตุ๋ย
แล้วก็มาว่าเราเอออย่างนี้หลังๆเล่นเองหมดเลย
ไม่ เล่นเองก่อนคนอื่นเล่นไง
เออ
อ๋ออ่ะพ่ออ่ะ
นั่นแหละทางออก
แล้วถามเลยตอนแรกจะลงมาไลฟ์ไหม
ไม่ลง
แล้วทำไมถึงลง
ก็ เราต้องมีสปิริตหน่อย
เอาแล้วตอนแรกบอกจะไม่ลง
คือคนอื่นเขาไม่รู้เรื่องด้วย
กำลังช็อกอยู่ใช่ไหมช็อก
ไม่ได้ปุ้ยช็อกหรอกเนี่ยช็อกมาหลายปีแล้ว
เธอคือคนดีของฉันเธอคือคนเก่ง
ช็อกตั้งแต่
อะไร
ของฉัน
ไป
เธอคือ
ไม่ แล้วอยู่ดีๆอ่ะกำลังดีอยู่แล้วอยู่ดีๆไปยิงคำถามอะไร
รักนะคะคนดีของฉัน
เราอ่ะไปยิงคำถามอะไร
เธอ
ไม่อยากรู้ไงว่าตอนแรกคิดจะลงไหม
ถ้า
พ่อลงอยู่แล้ว
คนนิสัยไม่ดีนะไม่ลง ถ้าเป็นคนนิสัยไม่ดีนะคือไม่ลงแต่เนี่ยเธอ
อ่า อันนี้แสดงว่านี่เป็นคือดีมาก
นิสัยดี
ดูเธอต้องคิดิบางเรื่อง
จร ง
แล้วหล่อมาเลยตอนลงหอมมาเลย
เออ
ตัวหอมฉุยเลย
อ่ะ
ตอนนี้เหม็นนะกูทาไปไดแบรนด์แล้วเนี่ย
<laughs> หอม
จริงอ่ะ
หล่อเลยอ่ะตอนลงจากบันไดอ่ะ
หายากด้วยคนอย่างเงี้ย
เนี่ย เธอตอนแรกฉันนึกว่าไลฟ์ฉันจะไม่มีเขาแล้วเธอคิดดูแล้วด้วยสปิริตเขามาเธอก็ว่าคนเนี้ย
โอ้ สปิริตมาก
คือพ่อพระหรือเปล่า
สุดยอดเลย
เพชรในเรือนของเราหรือเปล่า
สุดยอดเลย
ลงมากับเพลงเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้เลยอ่ะ
เดี๋ยวกูไปแดกไฮเตอร์ไปไอ้เก่งอะไรมาเนี่ย
ลงปัง <laughs> ไม่เอาไม่เอา
ที่หาเมื่อเช้าได้โทรมาหาพี่
แล้วกินจริงเหรอ
กิน
ทำไมอ่ะ
อุ้ยพี่เป็ด
มันบอกว่าพี่ผมกินผ้าไปโดนตานิดหน่อยด้วย
เอ้า
กระเด็นเหรอพี่
มันคงเศร้าชีวิตแล้วไอ้เก่งเอ้ยเดี๋ยวพี่กินคืนนี้น้อย
โอ้โหไม่ต้องเป็น
ไม่
โ
เพื่อนเขาไม่เอาไม่เอาไม่ต้อง
เอาพ่อไม่กิน
ห
เป็นเพื่อนเขา
โห
พ่อไม่เอาไม่เอาเรา
ไอ้เก่งคงแบบว่า สงสาร
โนสงสารเนี่ยจริงเหรอ
แต่ละคนเขาก็มีปัญหาต่างกันละพ่ออ่ะอัญชันก่อนเลยเนี่ยตรงเนี้ย
นึกว่าเป็น ให้กิน
ไม่ใช่น้ำอัญชันไม่ใช่น้ำอัญชัน
ไม่ได้นะไม่ได้ ไม่นี่ไม่ได้เลยปะโถ
แชมพูอันนี้แชมพู
เปิดแดกแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะอันนี้น่าจะแรงไม่พอเอาไอ้นี่ไป
อุ้ยตายแล้
โอ้ยแม่น้องก็แห ดู
โอ้ฉันมาทำอะไรที่นี่
นี่ไง คุณนพนภามากเลยมึงคุณนพนภา
ไม่แล้วคุณออยไลโอคือว่าเวลาเขาได้ด้วยไง คือลงตรงนี้เลยแล้วชั่วโมงครึ่งอ่ะ
เออ เอาไปเต็มๆ
เออ
แถมยังทำตะกร้าพิเศษให้อีกด้วยนะคะทุกคนซึ่งไปหามันก็ไม่มีเนี่ยอีตะกร้าเนี้ย
ถูกต้องครับ
7-8 พันน่ะเหลือเท่าไหร่แล้วนะ
โปรฟ้าผ่า
ตอนนี้ได้เท่าไหร่
2,000
2,600
2,600
2,600แถมยังได้คูปอง TikTok อีกเธอ
2,600 ใช่ได้อ่ะ
ตอนนี้ยังกดได้ใช่ไหมคะ
แล้วเสื้อเนี่ย
นี่อ่ะ
ไม่แต่นี้ work สุดเลยนะ
มันต้องไปเอาที่ไหนเห็นไหมมันก็ต้อง
น้องเขาก็รู้ดิไม่
นี่
ที่นี่
หมดสักร้อยเลย
สำคัญคือได้เสื้อตุ๋ยเพราะว่าไม่มีเสื้อที่อย่างนี้ที่ไหนแน่นอน
ตบเพิ่มสัก20ก็ได้
เนี่ยเสื้อคู่น่ะหาไม่ได้ที่ไหนแน่นอน
นี่
แล้ว
แล้ว
อย่างนี้
พี่เป๊ก
ก็ได้นี่ไปด้วยนี่
มีที่นี่เท่านั้น
พี่ย่าใส่สวยๆเนาะ
สวยมากเหมาะสมเลยคือดูแบบดูดีอ่ะ
ดูแบบว่าทีมอ่ะทีม Dream Team อ่ะมึง
เสื้อคู่กูถอดก่อน
เดี๋ยวกันแป๊บนึงเดี๋ยวจะลงไลฟ์ให้ไลโอเขาก่อนเดี๋ยวค่อยถอดอันนี้นี่เราทำหน้าที่ มีอันนี้มีของเยอะเลยค่ะทุกคนแล้วในราคา 2,000 กว่าบาทแถมได้เสื้อพี่หน่วงด้วย
ใช่ครับ35 บาท
2,635 บาทได้ไปกี่ชิ้นเนี่ย
เยอะมากเลยเนาะ
1 2
9 ชิ้น
9 ชิ้น 7 8
9 ชิ้นนะคะ
เฮ้ยเหลือ
9 ชิ้น
เฮ้ย
10 ชิ้นมารวมเสื้อ
9 ชิ้น 10ชิ้น 10ชิ้นรวมเสื้อ
แค่ห้า
5อะไรครับเอาใจเย็นๆครับ
5 นาทีสุดท้ายจ้ะ
5 นาที
ห้าชุด
5 ชุดเหรอ
5ชุดสุดท้ายเหรออ๋อโอเคอ่ะรีบเลยนะรีบเลยนะตอนนี้นะครับส่วนอื่นๆโปรวันนี้คือบอกได้เลยดีที่สุดเท่าที่เคยซื้อเคยหาเคยมากันแล้วนะ
เดี๋ยวโปรหน้าเปลี่ยนไอ้หัวผมทองไอ้น้อง
ทำไมครับ
อยากย้อมอยากย้อมอยากย้อม
ให้เป็นผม พี่จะให้เขาเอาเฉด
อ๋อ
ผมอยากสัก
ไหน
อยากได้สีนี้
ดำน้ำตาลน้ำตาลทองหรือน้ำตาลแดงพี่เลือกให้น้องมันเลยเอาดำนะ
นี่ดำเลยชัดเจนเลย
อ๋อดำนะ
โอเคได้
กดตะกร้าเลย
สีผมเหมือนลียานะพี่
โอ้ย
สีนี้เลย
ไม่
กัดตั้งนาน
พี่ไม่บอกไม่สวยนะว่าแค่จะลอง
อยากลอง
อ๋ออยากให้เปลี่ยนอยากให้ลองเปลี่ยนใช่ไหม
อยากสระผมอยากดูว่า
ธรรมชาติ
ดำผมคนเนาะ
จริงจริงจริง
ดำปี้ดำปี้
จริง อะไรอะดำปี้ดำปี
เขาเรียกดำปี้
พันวรรณยุกต์เอาใหม่หรอกเอ้ย
ปี
ปี
ก็ในไงมัน
ปีปีปี
ปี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 
ไม่
ปีอันสุดท้าย
ดำปีเดี๋ยวติ๊กต่อเขาว่า
ไอ้ดำปีน่ะได้แต่ดำปี้เนี่ยจะไม่ได้
อ๋อ
ปีไม่น่าได้ปี
หนูว่าดำปี้หนูน่าจะไม่ได้แล้ว
ไอ้ปีได้กว่านะคะคนดี้นะ
โอ วิอะไรนะเสื้อคู่รักไม่มีมีแต่เสื้อพี่หน่วงค่ะมีแค่ 100 ตัวใน
จ้า จ้า
มีรอยตัวนะคะ
เซ็ตเท่านั้น
ก็เหลืออีก3 นาทีนะจะหมดแล้วเนี่ย
ถอนหายใจอะไรคะคุณอ้นศรี
ถอนไปสักอันหนึ่งก่อน <laughs> สะสมใหม่
เดี๋ยวว่า
มาเป็นระลอกมาเป็นระลอก
นั่นแหละวันนี้รวมตัวกันของโปรที่มันแบบคุ้มจริงๆ
ครับ
ใช
ก็อยากจะปล่อยไปกดกันสนุกสนานวันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งเลยนะที่เป็นวันดีๆที่เราขายดีมาก
่
วันดีเฮียอะไรล่ะ
เซ็งลีฮอ
จริง
ฮะ
วันนี้วันดีเหรอ
ใช่สำหรับการค้าขายพ่อในเรื่องยอดขายใช่
ในเรื่องยอดขายในเรื่องยอดขาย
ถ้าเกิดมึงไม่ต้องซื้อด้วยก็ได้นะถ้าเกิดกูโดนฟ้าผ่าแบบนี้ทุกวันเนี่ย
พ่อแต่ว่าพรุ่งนี้มีไลฟ์เล็กนะเป็นพี่เอกกี้อ้นพี่ธัญญาค่ะพ่อมาร่วมไหม
จะเข้าไหม
ไม่
จะมาร่วมไหม
มาร่วมหน่อย
เขาเริ่มให้แล้ววันนี้
ค่ะ
เราเริ่มฟ้าผ่าให้แล้วเธอไปได้เลย
หรอ
ไปไหน
คนมาเยอะอยู่แล้ว
โดยไม่มีพ่อนะ
อ๋อนี่ฟ้าผ่าเพื่อพวกเราเหรอ
เพื่อทะลวงช่องเหรอ
อุ๊ยอุทิศ
ไม่
เพื่อพวกเรา
ตนมากเลยอ่ะอุทิศตน
เกี่ยวเลย ทะลวงกูนี่แหละแต่ว่า
ของกูนี่แหละ
แต่พรุ่งนี้พ่อมากล่าวเปิดงานตอนเปิดไลฟ์ได้ไหมคะ
ได้เหรอ
ได้ไหมได้แป๊บนึงได้ไหม
อย่าห้ามเลยเอ้ยอย่
เอ้ย
อย่าเชิญเลย
าชวนเลยอย่าเชิญเลย
ทำไมอ่ะ
อันนี้คือเสียงในหัวแพ้เสียงในหัวนิด
เออ
ทุกคนมาแต่งมาทาปากกันดีกว่าเราทาปากกันดีกว่า
นึงที่จริงอยากมาอยากให้ชวนอยากให้ชวน โอเคค่
โอเคท้ายสุด
มาทาปาก
ะ
ทิ้งโปรลิปสติกไว้
นะคะ
คนละสีคนละสี
ลิปสติกนะจ๊ะมี5เฉดสีนะคะราคาจาก 1,195 บาทนะคะ5 สีแบบนี้เหลือแค่
เหลือแค่ 478 บาทเท่านั้นได้ไป 5สี5บุคลิกมัน
78 บาทค่ะ
ใช่ค่ะ
มี lip oil กับ lip tint นะคะทุกคนนะ
นี่ไงออยกับทีนอยู่ไหนอยู่ดีน่ารักสีน่ารักมาก
oil อยู่ทางนู้นนะคะทุกคน
หลักพันเหลือหลักร้อยอะคุณ
oil อ่ะซื้อ1แถม1 478บาทตอนนี้เหลือแค่
เหลือ 239อ๋อออยมีสองกลิ่น
239
239มี2 กลิ่นจ้ะ
นะคะ
สองสี
มี
สองกลิ่นเลย
อ๋อได้ทั้งสองกลิ่น
อ๋อได้หนึ่งแถม
1แถม 1 1แถม1 ลูก
หนึ่งอันนี้ไปเลย
สีม่วงกับสีออกส้มๆ
แต่ออยอะเลิศ ออยใช้ง่ายพกติดกระเป๋าสวัสดีคลาสไป
อะไร
ล้วงใช้ง่าย
เอาปะ
ลียา
ง่ายไหม
อีจะพูดทำไมล่ะ
อ๋อ เบอร์รี่กับองุ่น
นี่จ้า
ฉ่ำวาว อุ้ยขอลองเบอร์รี่หน่อยสิคะแม่
มี 5สี อ่ะ
เบอร์รี่
ออยอะออย
ออย
เมื่อกี้ลององุ่นไปแล้วเลิศ
อ๋ออยู่นี่ครับ แต่อันนึงได้ทั้งสองอันนี้นะใช่ไหม
อันนึงเบอร์รี่อันนึงองุ่น
ขอลองเบอร์รี่หน่อย
ใช่ 239 239นะคะตัวลิปออย
จาก 478 นะคะทุกคน
นี่มึงออกเลขหรืออะไรเนี่ย
จ้ะ
ทุกตะกร้าคือ
อุ้ยเบอร์รี่ก็เลิศ
จบไลฟ์ได้แค่แท่งเดียวนะครับราคานี้
จบไลฟ์ได้แท่งเดียว239แต่ว่าในไลฟ์เราได้2แท่งนะคะสีน่ารักมาก
จะจบแล้วนะ
ลวกไปเลยมี
เป็นสี
glitter ด้วยมี
ส้มๆกับสีใช่มี
หอมด้วย
glitter ใช่
glitter กับสีม่วงสีน่ารักมาก
นี่มีวิงวิงวิงวับ
แทนที่จะได้แค่อันเดียวได้2อันนะถ้าซื้อในไลฟ์
วับวิงวิงวับ
เบอร์รี่กับกลิ่น
นี่กัน
ใช่
คือเนี่ยวันนี้ไม่ได้ตั้งใจจะซื้อของเนี่ยตั้งใจจะมา
นี่ดูสิ หอมอ่ะ
จูบ
ใส่ใจ
นี่องุ่นอันนี้เบอร์รี่นะคะ
ด้วยมือ จ
แต่ได้ของ
ูบเฮ้ยไปทำโปรจูบดีกว่า
เออเอาจุกแล้ว
อีกอะ
หอมขนาดเนี้ย
คุณคะเขาเหลือนาทีนึงแล้วเขาทำตะกร้าไม่ทันแล้วค่ะคุณนะ
เอาเหรอ
I love TikTok
เออห้ามพูดจูบไปแล้ว
ห้าม
พูดไม่ได้เหรอ
อะไรของมึงวะตกมึงไม่มีหัวใจเหรอไอ้สัส
จริงปะเนี่ย โอ้โห
โอ้ยพ่อ
แล้วเรามีไหมเราหัวใจเราอ่ะ อันนี้ cushion สักนิดนึง
cushion 21กับ23 21คือผิวขาว
23 คือ
ใช่
23คือผิวสองสี
นะจ๊ะเมื่อกี้ทำให้ดูแล้วสวยแล้วก็ไม่เละเทะด้วยนะ
ผิวสองสี ใช่
เออ
คะ
ผิวขาวผิวสอง
21เฉดสี
นะมี2สีนะคะ
239 บาทนะจ๊ะปกติ478 บาทวันนี้239 บาทจ้า
ใครจ่ายเท่านี้ได้ไปสองอันเลยนะ2ตลับเลยค่ะทุกคน
ใช่ราคาดีทุกโปร ค่ะ
อ๋ออันนี้390ครับ
อ๋อ390
cushion ใช่ไหม
390 cushion
ได้สองอันอีกเช่นกัน
390
อ๋อถ้า 390มันได้2อันไงใช่ไหมล่ะ
ราคาดีทุกโปร
390ได้2คือ100กว่าบาทเท่านั้นเองนะคะ2 ชิ้นเลยนี่
จริง ใช้ยาวๆไปเลยนะเนี่ย
พูดแล้วกดซื้อง่ายเพราะว่าเป็นราคาที่แบบตัดสินใจง่าย
เนื้อทาให้ดูแล้วมันเป็น
จ้ะ
soft matte นะจ๊ะเมื่อกี้สวยมากเลยนะคะ
มีคนละครึ่งไหมคะเว้นไว้สักที่เถอะค่ะ โอ้ตายแล้วพ่อเขาจะเอามาคนละครึ่งกับเราเขาบอกมีไหม
ไม่ มี
โอ้พอเถอะน้อง
ตรงอื่นตรงอื่นเอาไปใช้ตรงอื่น
ไม่คนละครึ่งหมายถึง
อันนี้
ลดเกิน
อ๋อลดกันครึ่ง
ลดเยอะ
ครึ่งอันนี้เกินครึ
แล้วอ๋อ เข้าใจตร
่ ง
ตอบเก่งอ่ะเดี๋ยวให้ไปย้อมผม
ให้ไปย้อมผมสี
ไปสระทิ้งไว้แค่10 นาทีก็พอ ไม่นานลูกไม่เจ็บหนังหัวไม่แสบหนังหัวด้วย
219ราคาดีซื้อเลย
จ้า
1 นาทีสุดท้ายแล้วค่ะเดี๋ยวพี่ออยจะพาชาวคณะกลับแล้ว
ให้พี่เป๊กสรุปหน่อยว่ามีสินค้าอะไรบ้างตะกร้าอะไรบ้าง
เซรั่มพ่ออันเซรั่ม
เมื่อกี้พ่อลอง
เริ่มจากทาหน้าก่อน
ไปด้วยกัน
กูจำได้อย่างเดียวอ่ะตอนนี้
อะไร
ยาย้อมผม
แชมพู
เอาแชมพูย้อมผม
แชมพูย้อมผม
อ๋อเขาเรียกห้ามเนี่ย
พ่อค่ะอันนี้เซรั่มค่ะอันนี้
เซรั่มทาหน้าเสร็จหน้า
คืออยากให้พี่พูดมากกันนั่งเฉย
กันแดดไปไหนแล้วอะ
กันแดดอันนี้เอ๊ะ
นะ
กันแดดอยู่หน้าโอ๊ย
เดี๋ยวสรุปสินค้าให้นะจ๊ะตะกร้าให้วันนี้อะไร
โดนนมแคนดี้
อุ้ย
โอ้ยห้ามพูดอีกแล้ว
ไม่ใช่ของแคนดี้ของฉันเองฉันวางไปพาด
ใช่
ฉันยาวฉันยาวของฉันยาว
ป้าวางกันลงตรงนี้แหละ
ฉันวางพาดหลังแคนดี้มันไป มันยาว
TikTok จะได้ไม่จับ TikTok จะได้ไม่จับ
อ่ะเซรั่มทาหน้าก่อนนะ
เซรั่ม
โฮนเซรั่มโฮนนะคะ
1 แถม 1นะ
ใช่499นะมีกันแดดนะจ๊ะกันแดดโฮนด้วยนะคะทาหน้า
กันแดดเหลือกี่